สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของธาตุน้ำนะคะ เป็นคลิปแรนดอม ในหัวข้อที่ว่าจะมีใครเข้ามารักเราไหมเร็วๆนี้ ธาตุน้ำก็คือกรกฎ ราศีมีน แล้วก็ราศีพิจิก อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทย วันที่นะคะ ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วเนาะ แน่นอนแหละดวงที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ มันเป็นดวงโดยรวม คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอน หมอมินอยากให้คุณเป็นดูแค่แนวทางนะคะ ให้อ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ช่วงนี้จะมีใครเข้ามารักเราไหม สองไม้เท้าขึ้นมาใบแรกคุณเห็นไหมคะ ตรงนี้มันเป็นความผูกพันบางสิ่งบางอย่าง คุณจะได้เจอคนคนนี้นะคะ อาจจะทางสายงาน หรือในกลุ่มในกลุ่มนะคะ ในไลน์ใน บางอย่างที่เราดีลกันในกลุ่มงานกลุ่มเพื่อนได้ด้วยนะคะ ตรงนี้หรือทางโซเชียลไพ่ตรงนี้นะคะ Wheel of Fortune แน่นอนล่ะค่ะกงล้อโชคชะตา มีส่วนมากที่จะให้ได้เจอ หรือ Judgment นะคะ บางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นการได้เจอคนเดิมๆได้ด้วย หรือ คู่จากอดีตภพชาตินะคะ ที่คุณกับเขารู้สึกผูกพันกันมา แต่ถามว่าดวงคุณเป็นยังไง The Lover ดวงมีเสน่ห์นะคะ แต่ตรงนี้มันหมายถึงกรรมเทศเห็นไหม ท่านจับมือให้พวกคุณนะคะ ได้รักและเจอกันหมอว่านะคะ ถ้าดวงคุณมีเสน่ห์ คุณจะค่อยๆเฟดตัวทีละคน จะมีคนหนึ่งคนที่เข้าวินและชัดเจนนะคะกับคุณ แต่ถามว่าคุณเป็นยังไงหมอมินว่า คุณไม่ได้รีบวิ่งเต้นตามหาความรักหรอกค่ะ คุณก็อยู่นิ่งๆของคุณนะคะ ช่วงนี้ชอบอยู่เงียบๆนั่งสมาธิสวดมนต์ คนคนนั้นอาจจะเป็นนะคะสิบเหรียญสิบถ้วยอ่า นะเป็นใครได้อีกอ่ะพ่อไม้แม่ไม้ได้ด้วยนะคะไพ่ตรงนี้หรือคุณจะอยู่ในครอบครัวใหญ่หรือเข้ามาทางสังคมทางเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำได้ด้วย นะคะ ตรงนี้คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังและเสียใจก็ได้หรือคุณก็ได้ที่ นะคะอาจจะไม่อยากเปิดใจแต่คนคนนี้เข้ามาเขาจะทำให้คุณนะคะเปิดใจรับเขาเขาจะพยายามเพื่อคุณเขาจะเข้ามาทำให้เราอบอุ่นทำให้เราเติมเต็มแต่เป็นความสัมพันธ์ที่รู้สึกมันมันรู้สึกดีถูกชะตานะคะหนึ่งดาบเนี่ยคือความความชัดเจนหกไม้เท้าเป็นไพ่การเดินหน้ามองถึงอนาคตด้วยกัน นะคะตรงนี้นะสีไม้เท้า นะคะทีนี้หมอมินขอดูที่ผ่านมานิดนึง ธาตุน้ำอาจจะคุยนะคะกับธาตุลมตุลกุมเมถุน เมถุนลัคนาเมถุน นะคะแล้วก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุ เอ่อนะคะ ราศีมีนลัคนามีน สามไม้เท้า The Tower แปดดาบ The Judgment Knight ถือถ้วยธาตุน้ำบางท่านมีคนเดิมๆหรือเปล่าคะกลับมาง้อมาขอโอกาสแล้วหรือเปล่าสเตนสิงห์ลัคนาสิงห์ห้าไม้เท้า นะคะ สี่ไม้เท้า คิงดาบธาตุลมเนาะ ตุลกุมเมถุนธนูลัคนาธนู The Fool เก้าไม้เท้า Hermit ชาวกันลัคนากันนะคะ หมอมินดูนิดนึงว่าที่ผ่านมาบางท่านอาจจะเคยเป็นแฟนกันแล้ว พูดเรื่องสถานะครอบครัวกันแล้วด้วยด้วย แต่ความสัมพันธ์นั้นบางทีนะคะ มันมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งหมอแค่ยกตัวอย่างนะคะ เช่น คุณพ่อ คุณแม่ คุณพี่ คุณน้องญาติฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เพื่อนฝูงก็ได้ค่ะ ทำให้เราวุ่นวาย ทั้งที่เราอาจจะมีปัญหามีประเด็นก็ได้ แต่เราอาจจะเคลียร์กันได้ แต่มันจะเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเออมันวุ่นวาย เพิ่มเติมเข้าไปอีกไพ่ตรงนี้นะคะ หรือพวกคุณนี่แหละค่ะ เป็นปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจ นะคะ ทัศนคติไม่ตรงกัน หรือบางคน นะคะ แตกต่างกันทางด้านอายุก็ได้นะคะ หน้าตาทางสังคม ต่างชาติต่างภาษา ความห่างไกล หรือถ้าใกล้ก็คือเหมือนรู้สึกว่าเอ้ยมันมีปัญหาคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะ พูดตรงเกินไป บางคนก็เอาแต่ใจตรงนี้ นะคะ ตรงนี้ขึ้นมา หรือมีปมคนมาแทรก พอพูดปุ๊บก็มีปัญหา วุ่นวายไม่รู้จบรู้สิ้น มันวนๆเวียนๆอยู่นี้แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรักที่มันไม่ได้มีเราสองคน คุณรู้สึกเซ็งเนาะ เบื่อ รู้สึกว่าเอ๊ะ ความสัมพันธ์นี้เราทุ่มเท เรารักและซื่อสัตย์กับเขามามากมาย แต่ทำไมเขาไม่ได้ซื่อสัตย์กับเราเลย บางคนนะคะ มีเหตุจะต้องเกี่ยวกับ รอการหย่าร้างหรือเปล่านะ แต่มีบางคนเขาไม่ยอมหย่าตรงนี้นะคะ นะ แล้วแต่บางคนเป็นสถานะ แฟนนี่แหละค่ะ เขาจับ คือมีคนที่โป๊ะแตกอะจับได้ในความสัมพันธ์นี้ แต่หมอไม่รู้ว่ามีคนมาง้อคุณหรือยัง ถ้าไม่มีหมอเห็นไพ่มาง้อมาเคลียร์แล้วนะคะ แต่มันขึ้นอยู่กับผลการกระทำของเขาที่ผ่านมานะคะ แต่ถ้าไพ่หมอเห็นตรงนี้คือการงัดข้อบางคนทะเลาะกัน หรือมีปัญหาความไม่เข้าใจ บางคนบางสถานะคุณคุยกับเขามาตั้งนานเขาไม่เคยชัดเจนดูให้ดีนะ เขาอาจจะมีคนของเขา หรือเขามีตัวเลือกทางเลือกเยอะ นะคะ คุณทุนทุกข์เนาะ ก้าวไม่เท้าเนี่ยทุกข์ใจ นะคะ ทุกข์ใจในความสัมพันธ์นี้เครียด คิดเยอะคิดมาก ถ้ามีคนเดิมเข้ามาคุณจะกังวลนะคะ ว่าเขาจะกลับมาแล้วดีไหมนะคะ กลับมาแล้วมันจะไม่ใช่ปัญหาเดิมไหมนะคะ อ่ะ มาดูปัจจุบันจะมีใครเข้ามารักเราไหมเร็วๆนี้ของธาตุน้ำ ตัวตนเขาเป็นเช่นไรนะคะ The Hermit อันนี้ก็คือคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างเงียบๆ นิ่งๆ มีโลกส่วนตัวสูง หรือนะคะ ถ้าถ้า Hermit ก็ส่วนใหญ่จะเป็นแพทย์เป็นหมอนะคะ ครูบาอาจารย์ได้ด้วย Temperance นะคะ ธนูลัคนาธนูคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นสื่อกลาง เป็นคนที่ทำงานแต่ว่าเป็นคนที่เดินทางบ่อยก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ หรือคนที่อายุแตกต่างคุณ ไนท์ถือถ้วยเป็นทางสายเพื่อนสายงาน หรือ บางคนอาจจะเป็นคนเก่ากลับมาง้อได้ด้วยนะคะ Strength นะคะ ตรงนี้ทำงานในองค์กรนะคะ ใหญ่ๆ หรือคนคนเดิมก็ได้ค่ะ วนกลับมา The World อาจจะเป็นคนที่ เป็นคนต่างชาติได้ด้วยนะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานในองค์กรต่างประเทศ นะคะ หรือคนไกล แต่นะคะ คนคนนี้นะคะจะเข้ามาอาจจะเป็นคนเดิมที่เคย move on เป็นวงกลมกับคุณมาแล้ว เพราะสามใบนี้มันกระจุกรวมตัวกัน นะคะ คิงถ้วยพ่อไม้แม่ไม้นะคะ ตรงนี้ ได้ด้วยนะ ควีนถ้วยอ่ะไพ่ตีคู่มา คนคนนี้นะคะ เข้ามาเขาจะรู้สึกถูกถูกชะตาถูกใจกับเราไนท์ถือเหรียญนะคะ เป็นคนที่เคยนิ่งห่างคุณไปหรือเปล่า อาจจะวนกลับมา หรือถ้าเป็นคนใหม่คนนี้ทำงานเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับการขนส่งได้หมดนะคะ เดินทางไกลๆได้ด้วย Emperor ราศีเมษลัคนาเมษเป็นคนต่างชาติ หรือคนที่ถ้าเป็นคนไทยก็คือทำงานในในองค์กรรับราชการก็ได้เป็นเจ้าของกิจการได้ด้วยสิบถ้วยเข้ามาทางผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ตรงนี้เก้าถ้วยบางท่านรักเพศเดียวกันได้ด้วย แปดไม้เท้านะคะ แล้วก็เด็กถือเหรียญคนอายุน้อยเข้ามา หมอพูดเลยมีคนที่คิดถึงคุณจะติดต่อสื่อสารกับคุณมานะคะ ถ้านั้นเป็นคนเดิมๆเป็นคนเก่าเป็นคน เป็นคนคุ้นเคยของคุณแหละค่ะ เป็นคนที่คุณรู้จักด้วยอ่าผ่านหูผ่านตามา บางคนไม่ใช่คนมาเอี่ยม แต่บางท่าน ถ้าคุณไม่ได้มีใครโสดมานานดูนะคะ ที่หมอพูดเนาะมามองไพ่ทุกใบที่เข้ามาไม่ได้เป็นคนเก่าทุกคน บางคนอาจจะเป็นคนที่หมอพูดไปแล้วตรงนี้นะคะ อ่ะ มาดูความคิดที่เขามีต่อชาวธาตุน้ำบ้างนะคะ แปดไม้เท้าคือการสื่อสารการพูดการคุย หมอไม่รู้ว่าใครส่องคุณอยู่อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณ หรือที่ผ่านมาคุณปิดกั้นกำแพงกันไปนิ่งเงียบกันไป เออไพ่มันเด่นมาทางคนที่คุ้นเคย คนเก่า คนไกล คนที่ห่างไป คนที่นิ่งไป คนที่เคยมีปัญหาหรือคนที่เคยไม่ชัดเจนกับคุณ หรือคนที่คุณเคยอยู่กันเป็นสถานะแฟน มีเกณฑ์ที่เขาส่องคุณอยู่นะคะ แล้วอยากคุยกับคุณ อยากทักทายกลับมาดูนะคะไพ่ตกตำแหน่งความคิดของเขามีแต่ไพ่ครอบครัว หรือคนนี้นะคะเขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่และอบอุ่นเติมเต็มเขาแค่ไหน นะคะอ่ะมาดูต่อ มาดูที่เขาคิดแล้วรู้สึกไงคุณบ้าง มีคนอายุน้อยด้วยนะ นะคะ แล้วคนที่เคยมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจ ขัดแย้งกันนะคะ มีปัญหานี้หมอมินว่าเขาอยากกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมนะคะว่าช่วงที่เรามีความสุขก็มี แต่มีปัญหามันก็มีนั่นแหละค่ะ เขาอาจจะนึกถึงว่า เออ เขาขาดคุณไปเขาก็เหงานะคะ วิว เนี่ย คนที่เคยเติมเต็มและอบอุ่นเขาบอกคุณคือความอบอุ่นของเขาแหละ นะ ช่วงที่มีปัญหาก็มี นะ ช่วงที่ดีก็มา เขาอยากกลับเข้ามา เขารู้แล้วว่าคุณคือความรักและโลกทั้งใบของเขาเข้าใจได้ดีที่สุดนะคะ เขาตกตะกอนความคิดก็ได้นะคะไพ่ตีคู่มาสิบเหรียญ สิบถ้วยสิบเหรียญสิบถ้วยนะคะ อ่า แคลิฟายให้ละ คนที่เป็นปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจขัดแย้งหรือ คนหมู่มากทำให้เรามีปัญหาได้ด้วย หมอมินว่าเขาตัดสินใจที่จะกลับมาเพื่อเพื่อเพื่อเริ่มต้นและสานต่อใหม่ บางครั้งนะคะ บางอย่างนะคะ ถ้ามันเป็นเรื่องของเรานะคะ ตรงนี้นะ ถ้าเรา นะคะ มัน บางทีมันเรื่องความรักเราอาจจะเป็นเรื่องเราสองคนนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยเนาะ เราควรตัดสินใจเองนะคะ หมอมินว่าเขาอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาไม่ยอม เขาไม่ยอม เขาไม่ยอมเลิกนะคะ ถ้าบางคนมีปัญหาตรงนี้ แต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะ The Empress เอ่อ มีแต่คนเก่าๆกลับมาเลยตอนเนี้ย อ่า นะคะ ไพ่พระ พฤษภลัคนาพฤษภอาค่ะ ถ้าเป็นคนเก่าหมอเห็นเขาเครียดด้วยอ่ะเก้าดาบ คนเก่าเครียดและคิดถึงคุณมาก คนที่เคยนิ่ง คนที่เคยเป็น คือมีอีโก้ หรือคนที่ห่างกันไป หรือคนที่มีคนอื่นมาวุ่นวายเรื่องของเรา หมอว่าเขาตกตะกอนความคิด คิดได้ทบทวนหลายสิ่งหลายๆอย่าง คุณนี่แหละใช่ที่สุดแล้ว กลับมาจะปรับจะจูนเข้าหากันนะคะ ให้มากกว่านี้ ถ้าเป็นคนโสดจริงๆนะคะ หมอบอกเลยว่าหนึ่งคนนี้เป็นคนค่อนข้างกังวล เขาอาจจะเคยเจ็บมาก็ได้ นะคะ คนคนนี้เขาอยากจะสร้างอนาคตกับคุณนะคะ สองถ้วย สร้างอนาคต คุณคือความอบอุ่นและเติมเต็มให้กับเขา แต่อาจจะเป็นที่แตกต่างกันมาก เช่น คำว่าแตกต่างมันหมายถึงความรู้สึกเราไม่ต่างกันละค่ะ เรารู้สึกดีต่อกัน แต่แตกต่างภายนอก เช่น บางคนอายุไหมที่ต่างกัน หรือคุณเด่นกว่าเขา เช่นมีหน้าที่การงานการเงินที่โต ร่ำรวยมั่นคงกว่า หรือบางคนเป็น เป็นแบบนี้ หรือบางคนอาจจะเป็นความห่างไกลที่แตกต่างหรือด้านภาษาก็ได้นะคะ ทำให้เขารู้สึกเป็นกังวล คิดเยอะคิดมาก แต่กระนั้นนะคะ หมอมินว่าเขาไม่ปล่อยแล้วค่ะ เนี่ย นะคะ เขาจะเดินหน้าคุณ แต่มีบ้างช่วงที่เขาคิด และทบทวนอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่าง แต่หมอว่าเขาจะเดินหน้ากับคุณ พร้อมที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ศึกษากันไป ดูถึงความแตกต่างนะคะ ตรงนี้ หมอไม่รู้ว่าใครนะคะ ขอพรอะไรไว้ด้วย โชคชะตานำพามาได้ด้วยนะคะ อ่า มาขอดูความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ ในปักแรกของ ธาตุน้ำในหัวข้อนี้นะคะ อืมถ้าไม่มีใครกลับมาแต่เป็นคนที่แต่เป็นตัวคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำที่ทุกข์ที่เศร้าที่มอง นะคะ ที่ที่เรายังดิ่งกับสิ่งเก่าถ้วยที่มันตั้งอยู่หมายถึงความรักหมอว่าคุณมีเสน่ห์แหละนะคะ มีคนเข้ามาผูกพันผูกจิต กับคุณพร้อมที่จะชัดเจนไพ่ของคุณออกมาในโทนที่ดีนะสี่ไม้เท้าเนี่ยส่วนใหญ่ในไพ่นะคะไพ่หมอดูท่านก็จะบอกว่าความมั่นคงไหนจะสิบเหรียญสิบถ้วยอีกหกไม้เท้าเป็นไพ่วิกตอรี่ด้วย นะคะคนนี้พร้อมที่จะพูดคุยและเพื่อพัฒนากับคุณ แต่ถ้าคุณบอกว่าเออเราชิลแล้วนะเราหน่วงบ้างแต่เราไม่ได้รอผู้ใดไม่ได้รอใครก็แปลว่ามีคนเดิมๆของคุณนะเสียดายคุณนะคะ คิดถึงคุณ อ่าจริงด้วยอ่ะพูดแล้วก็มาเลย มีคนมาง้อคุณด้วยนะคะธาตุน้ำ นะคะ เขาคิดว่าคุณเนี่ยแหละคือโชคชะตาแต่คุณจะระแวงเห็นไหมคะถ้าเป็นคนเดิม เห็นไหมคุณกลัว ถ้ามีความรักที่ดีเราไม่กลัวหรอกที่ผ่านมาเขาเคยทำอะไรเราเราก็จะกังวลเราก็จะระแวงเราก็จะคิดเอ๊ะเขาจะทำเหมือนเดิมไหมเราต้องการความชัวร์ และชัดเจน นะคะเราต้องการรู้ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงจริงๆไหม นะคะ ไม่ใช่อยากกลับมาก็มาโผล่ๆผุบๆอะไรประมาณนั้นนะคะ ผุบๆโผล่ๆเนาะนะคะอ่ะ Strength Temperance คุณก็อยู่บนบัลลังก์ของคุณเนาะนิ่งๆเงียบๆไปคุณต้องการถ้าเป็นคนเดิมคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงของเขาเขาจะเปลี่ยนไปไหม เพราะว่าคุณเคยทุ่มเททุกสิ่งอย่างแล้วทีนี้มันขึ้นอยู่กับตัวเขานะคะคุณจะดูว่าเขาทำทำดีที่สุดไหมดูแลไหมสม่ำเสมอไหมอะไรพวกนี้ ถ้าโสดนะคะคุณจะได้พบคนที่เขาเรียกว่าเข้ากันด้วยธาตุในไพ่ยิปซีเนี่ย นะคะ ถ้าศึกษาดีๆนะมันเป็นตำนานมันมีอะไรเยอะแยะมากมาย นะคะรู้ด้วยว่า คนที่คบนะเราเป็นคู่แบบไหนทะเลาะกันขัดแย้งแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ใช่สำหรับกันละกันนะคะมันก็จะมีฝั่งนี้ว่าอ๋ออยู่ด้วยกันแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดีมากๆหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไลฟ์สไตล์ที่เข้ากันไม่ได้บางอย่างเราต้องลดลาวาศอก นะคะเราต้องปรับตัวเข้าหากันนะคะมองอะไรในทิศทางเดียวกัน หมายถึงถ้าไม่เข้าใจในส่วนนั้นนะคะ ถ้าโสดหมอมินว่าคุณมีเกณฑ์ได้พบเจอใครสักคนที่เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ไม่ได้หวือหวานะคะแต่เป็นความรักที่เกื้อกูลพร้อมที่จะเมตตาพร้อมที่จะมองไปข้างหน้าด้วยกันเป็นโชคชะตาที่นำพามีชัยชนะอยู่ตรงนี้คนคนนี้คบกับคุณเพื่อก่อเพื่อสร้าง นะคะเพื่อสร้างอนาคตร่วมกับคุณไม่ได้คบเล่นๆฉาบฉวยนะคะตรงนี้นะ นะอาจจะมาทางสายเพื่อนสายงานคนที่เข้าใจนะคะ คนคนคนนี้จะ balance กับคุณนะคะเพราะไพ่มันออกมาถ้าพวกนี้ขยายโยกกันเขาเรียกว่าไพ่ balance นะคะ อ่า มีใครส่องคุณอยู่เนาะมีคนเดิม คนเก่านะคะส่องคุณอยู่ ดวงคุณมีเสน่ห์นะนะคะ The Sun แปดไม้เท้า The Star นะคะ Justice อืม ชาวธาตุน้ำหมอบอกเลยว่าคุณจะฟิกทุกคนที่เข้ามาไม่ใช่ใครก็ได้เขาต้องทำให้เห็นพฤติกรรมการกระทำ คู่ควรกับเราไหมให้ได้รับเสมอกันไหมที่ผ่านมาคุณให้อยู่ฝ่ายเดียวความรักมันก็เลยรู้สึกว่าคุณแคร์เขารักเขาอยู่ฝ่ายเดียวทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวมันเหมือนว่าเราพอตรงนี้เราเหนื่อย นะคะคุณอยากได้ความรักที่แฟร์คือเออนะมันต้องสมน้ำสมเนื้อต้องดูแลกันและกันหมอมินว่าคุณจะได้เจอใครสักคนที่คู่ควรและ balance กับคุณ นะคะตรงนี้อาจจะเป็นโชคชะตานำพาคนนี้เป็นคนโดดเด่นโปรไฟล์ดีหน้าตาดีมีชื่อเสียงเป็นคนโดดเด่น นะคะคนที่คุณคู่ควรที่จะได้เจอเจอกันแล้วหมายถึงว่าสร้างงานคนร่ำรวยนะคะให้ถือเหรียญด้วยกันทั้งคู่เลยเป็นคนเก่งมีความสามารถมีปฏิภาณไหวพริบด้วยนะคะคนนี้ แล้วบางท่านมีคนเก่าๆกลับมาทักทายพูดคุย ถ้าหมอดูไม่ไม่ไม่ผิดพลาดนะคะหมอว่าคุณจะต้องตัดสินใจบางอย่างที่จะต้องเลือก แต่หมอมินเชื่อว่าคุณจะเลือกได้ คุณจะไหว้พระสวดมนต์ขอพรคนไหนคือคนที่ใช่สำหรับเรา จะทำให้เราและเขามีความสุขศีลเสมอกัน เราจะได้ นะคะคบกัน แต่ถ้าคนไหนที่ไม่ใช่เขาจะเฟดตัวจากเราค่ะ อืม อ่ะ หมอขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำนะคะ ทีนี้ อืม ไม้ถือถ้วยนะคะ ขึ้นมาอีกแล้ว สี่ไม้เท้า คุณอธิษฐานขอพรอะไรไว้นะคะ เต็นนะคะ คุณเข้มแข็งแล้วเนาะ ไม่ใช่ใครก็ได้ นะคะ อยากได้ความรักที่ศีลเสมอเรา อบอุ่นเมตตาต่อกัน มองอะไรไปข้างหน้าด้วยกัน หมอมินว่าคุณจะได้เจอคนรักที่ศีลเสมอเรา คนที่คู่ควร คนที่ศีลเสมอเรานะคะ ตรงนี้นะ บางท่านนะคะ มีคนบางคนวนกลับมาขอโอกาสคุณ นะคะ แต่ว่าคุณอยากได้ความรักที่มั่นใจและมั่นคง เห็นไหมคะ หนึ่งดาบอยู่ตกตำแหน่งนี้ แปลว่าคุณต้องการเคลียร์และชัดเจน ถ้าเขาไม่ชัดเจนคุณพร้อมที่จะตัดนะคะใบนี้ แล้วหมอมินว่านะ ถ้าโสดนี่มีคนใหม่ๆเข้ามานะคะ ไพ่ตรงนี้นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเกื้อหนุนผู้หลักผู้ใหญ่นำพาได้ด้วยนะคะ เป็นสื่อตรงนี้ นะคะ ขอบคุณมากมายเข้ามาและอบอุ่นและเติมเต็มนะคะ นำพาซึ่งกันและกัน ขอบคุณมากมายค่ะ ธาตุน้ำ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่มาไม่ไม่พลาดที่หมอมินทำคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ